เดี๋ยวให้ดูน้องสาวฉันนอนเล่นนะแต่ลงโคลนเสร็จนี่อารมณ์ดีแปลกๆเว้ย อารมณ์ดีแปลกๆเหมือนพี่ชายมาเลย นี่ล่อล่อเธอจนสักแววตา แววตาเธอทำไมหวานจังเลยเนี่ยอืม อืม นี่นอนปุ๋ยเลยนะเอออัปโปอัปปะ เออยามออยามออย่าอย่าจับเนาะ เก็บมากเลยดู ดูนะบางอยู่นู่นนะเออเอ้ยมันนอนตัวเดียวเลย ลุกไม่ขึ้นเลยนะอ้วนเกินนะ อ้วนเกินเหตุ เดี๋ยวจะนั่งเล่นกับมันสักกำเนาะ นี่ นี่อาปากดู ดูปากดูฟังเลยขอให้คุณดูดูฟันหน่อยเร็ว โบโบ โบให้คนดูฟันหน่อยเร็ว เร็ว ขอดูฟันหน่อย เธอจะนอนที่นี่เลยมันไม่ใช่นะเนี่ย อ๋อไม่ตีไม่ตีไม่ตี อยาอยาอยา อยาเนี่ยเออ ไม่เตะเออ อยู่นิ่งๆนะ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว นอนต่อ เอ้ย ไม่เล่นนี่เล่นแต่ว่าเธอจะเล่นแรงนะเดี๋ยวพี่จะเล่นนั่นเล่นเดี๋ยวเธอที่นี่แหละ เธอนอนเธอนอนเนี่ยนอนต้องเพลงก่อนนอนไหมเพลงก่อนนอนใช่ไหม ที่โทรศัพท์ตบเลย ที่โทรศัพท์ตบเลย อย่าเลยอย่าอย่าโอ้ โทรศัพท์ตกเลยนะ เอออารมณ์เธอก็ดีบางทีไม่ดี เออฉันนี่ไม่รู้จะรับมือกับเธอยังไงดี มานอนไหมนอนไหมนอน โอ้โทรศัพท์หน้าจอพี่แตกหมดแล้ว เพิ่งไปติดฟิล์มใหม่ๆเออเธอนี่ ขี้เกียจจะพูดกับเธอจริงๆเลย ไป ไปกลับไปนอนที่นู่นนะที่โล่งๆกับแม่กับน้าไป ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปถอยไป เออเออเล่นก็อารมณ์เสีย อะไรครับเนี่ย อารมณ์เธอไม่เสียหรอกฉันว่าฉันเธอจะไปเล่นที่นู่นแน่นอนไปถอย ถอยไล่เธอแล้วไป ถอยไป เออเธอนี่ฉลาดเป็นกรดเลย นี่ทำไมนั่งนั่งนั่งดินั่ง นั่ง ลงดิลง ลงโอ้ยเพื่อนๆได้ดูเลยลงลง ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว ตั้งแต่เล่นโคลนเล่นคลานมานี่ เพื่อนเต็มเลย อยู่ไกลๆก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ มันจะไปแล้วไปแล้ว อ๋อถอยไป ถอยไป ถอยไป ถอย เออเดินไปเรื่อยไปเรื่อยเลย ฉันได้ดูคุณแม่กับคุณน้าอยู่ตรงนู้นนะ สองตัวนี้จะขึ้นมาเล่นตัวนี้นะครับก่อสร้างที่เขาสร้างให้กับ น้ำโมเก้นะครับ เพื่อให้แบบเออชาวต่างชาติได้มาดูกันเนาะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวก็รออีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะเสร็จนะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เขาสร้างกันแค่สองสามวันเองนะได้ขนาดนี้ก็เร็วแล้วนะ นี่ เล่นแล้วไอตัวนี้เนี่ย พาหลานไปเรื่อยเลยเดี๋ยวผมจะไล่ตัวนี้ไปนะถ้าอย่างนั้น ยังไงคลิปนี้เพื่อนๆเขาจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยว เรามาทำให้ในคลิปหน้าต่อไปนะไปไปไปแล้ว